สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 20 เมษายนนะคะ คุณได้อัศวินถือดาบ เขาได้ 8 เหรียญวันนี้ค่ะจะมีความก้าวหน้านะคะ เกิดขึ้นในชีวิต อาจจะเป็นการเดินทางไปทำงานนะคะ หรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้านะคะ ใครทำธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จนะคะสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์น่ะก็ก้าวหน้าแต่ว่าอย่าใจร้อนมากจนเกินไปนะคะ อย่าเอาแต่ใจละกัน แฟนก็ได้ไพ่ดีค่ะ 8 เหรียญก็หมายถึงเขากำลังก่อร่างสร้างตัวนะคะ การทำงานของเขาเนี่ยดีมากประสบความสำเร็จนะคะ เงินทองมีเหลือเก็บนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน มีพลังงาน not the right time แล้วก็ playfulness not the right time เนี่ยก็หมายถึงเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราจะเอาแต่ใจไม่ได้นะคะอัศวินถือดาบก็หมายถึงการใจร้อนได้อย่างที่เมย์บอก อะไรที่มันยังไม่ถึงเวลาก็ต้องรอก่อนนะ playfulness ก็หมายถึงความสัมพันธ์เนี่ยดีนะคะ เป็นช่วงเวลาสบายๆนะ ดังนั้นไม่ต้องไปเร่งรัดอะไรที่จะทำให้มันเกิดปัญหานะคะ คนโสดสนิทก็มีโอกาสได้เจอคนที่มีฐานะมั่นคงนะคะ ยังไงก็ลองเปิดโอกาสดูคุณมีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้